ก็ดีนะก็รู้ว่าค่ะว่าน้องแรงหรือร้าย เห็นว่าจ้องจะเอาจะเช็คหรือเปล่าว่าเขาคือแฟนของใคร
เห็นแล้วใจมันจี๊ดเกรงใจสักนิดอะเจก็หามีไหม แฟนใครใครก็รัก ถ้ารักมากๆเดี๋ยวน้องจัดให้
ตบนะหน้าไม่อายต้องตบ ถ้ากอดจะซบอย่างนี้มันเย็นไม่ไหว คือดีๆแล้วก็ยังท้าทายผู้พันผู้ชายอย่างเนี้ยมันต้องตบ ตบอย่างเนี้ยต้องตบ อย่างเนี้ยต้องตบอย่างเนี้ยต้องตบ ตบอย่างเนี้ยต้องตบ อย่างเนี้ยต้องตบอย่างเนี้ยต้องตบ
รู้แต่น้องมันแซ่บ อาทิมแปะแปะอุยตจะเอากลับบ้าน เจมันคนละชั้นหยุดฝันสักวันว่าฉันจะยอมง่ายๆ
เห็นแล้วใจมันจี๊ดเกรงใจสักนิดอันน้องก็หามีไหม แฟนใครใครก็รัก เธอรักมากๆเดี๋ยวเจ๊จัดให้อ่ะ ตบนะหน้าไม่อายต้องตบแต่กอดจะซบอย่างนี้มันเย็นไม่ไหว คือดีๆแล้วก็ยังท้าทายผู้พันผู้ชายอย่างนี้มันต้องตบ ตบอย่างเนี้ยต้องตบ อย่างเนี้ยต้องตบอย่างเนี้ยต้องตบ ตบอย่างเนี้ยต้องตบ อย่างเนี้ยต้องตบอย่างเนี้ยต้องตบ ดีมากโจ๊กเกอร์ ตบ อย่างเงี้ยต้องตบอย่างเงี้ยต้องตบ ตบอย่างเงี้ยต้องตบ อย่างเงี้ยต้องตบอย่างเงี้ยต้องตบ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหวไหมคะพี่
มือเป็นไร แขนเป็นไร
พักก่อน มันเหนื่อย
เอามาพากิน
ร้องเพลงติดเลยคนนี้
เหมือนมันให้โดนกัดอ่ะ โอเค
โอเคนะคะขอพักหายใจแป๊บนึงนะคะเหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยมากฮะ
หอบเลย
โอเคได้เวลาเราแนะนำตัวละ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
แกง
แก๊งเชิดค่ะ
ชาติ
จำกันได้ไหมคะ
ฮะ
จำกันได้ไหมแก๊งเชิด ถ้าไม่มีโจ๊กเกอร์นี่ไม่ได้นะเนี่ย
ก่อน ใช่ เพราะก่อนอื่นจะบอกว่าพวกเธอสองคนน่ะต้องขอบคุณฉัน
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะทำให้ performance ในเพลงเนี้ยมันดีมาก
อ๋อเหรอ
จริงๆมันมันจะดูน่าเบื่ออืม
ถ้าไม่มีแกนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกแกคือ support ฉันเพลงนี้ ฉันคือตัว main
อ๋อเป็น
อ๋อ ตัวเมน เมนที่เขาเอาไว้เผาศพในใช่ในวัดใช่ไหม
ตบปากก่อน
แซวเล่น
เห็นหรือยังแฟนคลับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ธรรมดา
รักรัก
นางร้าย
ไม่ก็
นางไม่ได้ใส่สมชื่อนะฮะ นางร้าย
ใช่ไม่ใช่พลอยใสคน
ก็อยากทราบตาม
ร้าย
เดิม
พี่ๆเขาว่าเนี่ยใส่ชุดมาไง
มาก
อ๋อก็เลยต้องเข้าธีมนิดนึง
จำได้ไหมคะ ใช่
โอเคเราไม่ตบกันเองนะ
ไม่ตกกันเอง
ไม่ตบกันเองนะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องรวมพลังความสวยของพวกเราไปสู้กับทีมต่อไป
ใช่ ถูกต้อง
ได้ข่าวว่าทีมต่อไปเนี่ยเขาหล่อมาก
อ่า
หล่อมากไม่รู้หล่อเบอร์ไหนบอยแบนด์มาเลยอ่ะ แกรู้ไหม
หล่อมาก เออ หล่อจริงๆ รู้รู้ทุกเรื่องเลยอ่ะ
รู้ทุกเรื่อง
รู้ทุกอย่าง ใช่
เรื่องหล่อๆนี่รู้หมด
ได้หมดได้หมด
ใช่ บอยแบนด์ชอบ
ชอบเห็นมาหมดแล้ว
อืม แบนด์ข้างหลังก็ชอบ
แบนด์ฝรั่งก็เอา
เอา
แล้วคนแถวเนี้ย
แป๊บหนึ่งแฟนอยู่
โอ้ เดี๋ยวก่อนค่ะ
แทนที่จะไปตบเขานี่คงโดนเขาตบแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ทุกคนคะก่อนที่จะไปเจอกับแก๊งต่อไปนะคะ อย่าลืมแก๊งสาวๆแก๊งเลิศเชิดอย่างพวกเรานะคะ
ใช่
อ่าไม่ยอม งั้นขอเสียงให้กับแก๊งต่อไปค่ะ แก๊งทรราชค่ะ